ในโลกของฟุตบอลเนี่ยนะฮะ เรามักจะหมกมุ่นอยู่กับการหาดาวรุ่งอัจฉริยะ หรือที่เรียกกันว่า wonderkid คนต่อไป กันอยู่เรื่อย ๆ เลย
ใช่ค่ะ
คำถามที่ว่าใครจะเป็นเมสซี่คนใหม่ ใครจะเป็นโรนัลโดคนต่อไป โอ้โห วนเวียนอยู่ในวงการมาเป็น 10 10 ปีละ
ไม่จบไม่สิ้นจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันแบบสุดๆ กับผู้เล่น 4 คนที่กำลังถูกจับตามองอย่างมาก ว่าอาจจะเป็นคำตอบของคำถามนั้น ทั้งหมดมาจากสโมสรชั้นนำของยุโรปเลยนะฮะ มีลามีนยาเมลของบาร์เซโลนา
อืม
เอสเตวาวิลเลียนที่เพิ่งไปอยู่กับเชลซี ฟรังโก มัสตันตูโอโนของเรอัลมาดริด แล้วก็เลนาร์ดคาวจากบาเยิร์นมิวนิกครับ
ใช่ค่ะ และการคุยกันวันนี้เราจะลงลึกกันเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันเนี่ย มาจากบทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์หลายฉบับเลย ที่เขาเปรียบเทียบผู้เล่น 4 คนนี้แบบละเอียดสุดๆ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ดูฟอร์มการเล่นผิวเผินนะคะ แต่เป็นการวิเคราะห์โครงสร้าง เส้นทางอาชีพ แล้วก็โอกาสในอนาคตกันแบบทุกมิติเลย
เยี่ยมเลยครับ เพราะเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มานั่งเถียงกันว่าใครเลี้ยงบอลเก่งกว่ากัน แต่เราอยากจะใช้ข้อมูลพวกนี้มาตอบคำถาม 2 ข้อ 1 คือ ณ วินาทีนี้เลยนะ ใครคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้
ค่ะ
และ 2 ซึ่งอาจจะน่าสนใจกว่า คือ ใครมีเส้นทางที่ชัดเจน และเป็นไปได้มากที่สุดในการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในอนาคตว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า จะเริ่มยังไงดีครับ กับการเปรียบเทียบเด็ก 4 คนที่ดูเหมือนจะอยู่คนละช่วงของการพัฒนาเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าบทวิเคราะห์นี้เขาก็เริ่มจากจุดนั้นเหมือนกัน เขาเสนอเครื่องมือชิ้นแรกขึ้นมาที่เรียกว่า ดัชนีความพร้อมระดับอาวุโส หรือ Senior Readiness Index ค่ะ
SRI
SRI เออ ฟังดูซับซ้อนนิดหน่อยมันทำงานยังไงเหรอคะ
พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือตัวชี้วัดว่าผู้เล่นคนนั้นพร้อมที่จะลงเล่นในเกมระดับสูงสุด แบบสม่ำเสมอและมีประสิทธิภาพแค่ไหน โดยที่เขาจะให้น้ำหนักกับการลงเล่นในลีกใหญ่ๆ 5 ลีกของยุโรป แล้วก็รายการอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหลักเลย
อ๋อ ส่วนสถิติในทีมเยาวชน หรือว่าลีกรองๆลงไปเนี่ย แทบจะไม่มีน้ำหนักในดัชนีนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าต่อให้ผู้เล่นคนหนึ่งจะยิงประตูถล่มทลายในทีม U17 อย่างเลนนอร์ดคาว
อืม
ก็อาจจะมีค่าดัชนีนี้ต่ำกว่าคนที่แค่ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ แต่ยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเหรอครับ คือมันฟังดูไม่ค่อยแฟร์กับคนที่ไม่ได้รับโอกาสเท่าไหร่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ มุมมองนั้นก็ถูก แต่เหตุผลเบื้องหลังของ SRI เนี่ย มันคือการประเมินความเสี่ยงค่ะ การก้าวข้ามจากฟุตบอลระดับเยาวชน มาสู่ระดับอาชีพ คือมันคนละโลกกันเลย
ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ลามีนยาเมา
อืม
ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่บาร์ซ่ากับสเปนไปเกือบ100 นัดแล้ว เขาเจอความกดดัน เจอการปะทะหนักๆ พิสูจน์ตัวเองในสนามจริงมาแล้ว
จริงด้วย
ในขณะที่เลนนอร์ดคาวที่มีสถิติสุดยอดในทีม U17 คือ 18 นัด ยิง 27 ประตู 11 แอสซิสต์ซึ่งมันมหัศจรรย์มาก แต่ก็ยังเป็นแค่ศักยภาพที่ยังไม่ได้ผ่านการทดสอบในเวทีใหญ่ ในแง่ของการลงทุนนะ ยาเมาคือของจริงที่พิสูจน์แล้วหรือ proven asset
อ๋อ งั้นตามตรรกะนี้ ยาเมาก็คงมีค่า SRI สูงที่สุดในกลุ่มแบบไม่ต้องสงสัยเลยสินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ยาเมาเป็นคนเดียวที่ได้ค่า SRI เต็ม 55 ซึ่งมันบอกเลยว่าเขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งแล้ว แต่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมไปแล้ว ในขณะที่เอสเตวาอยู่ที่ 45 มาตันตัวโน 35 แล้วก็คาวอยู่ที่ 25 ตามลำดับมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมตอนเริ่มต้นได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ชัดเจนจริง ๆ ครับ งั้นเรามาเจาะลึกที่เบอร์หนึ่งคนปัจจุบันกันเลยดีกว่า ลามีน ยาเมา นอกจากค่า SRI ที่เต็มแล้ว มีอะไรในรายงานที่ทำให้เขาโดดเด่นออกมาขนาดนี้ครับ
ทุกมิติเลยค่ะ ในเชิงเทคนิคนะคะ เขาคือปีกขวาถนัดซ้ายที่สมบูรณ์แบบสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่เลย มีทั้งทักษะการเลี้ยงบอล dribbling 92 ความคล่องตัว agility 93 วิสัยทัศน์ vision 88 คืออยู่ในระดับโลกไปแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดและบทวิเคราะห์หลายฉบับเน้นย้ำมากๆ คือ การตัดสินใจที่สุขุมเกินวัยมาก จนมีบทวิเคราะห์ฉบับหนึ่งใช้คำว่า ไม่มีจุดอ่อนที่สำคัญ หรือ no significant weaknesses เลยทีเดียว
เดี๋ยวครับ ไม่มีจุดอ่อนที่สำคัญนี่ เรากำลังพูดถึงเด็กอายุ 17-18 นะครับ มันเป็นไปได้จริงเหรอ ปกติผู้เล่นอายุน้อย มักจะตัดสินใจพลาดบ่อยๆ หรือมีจุดอ่อนเรื่องเกมรับไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> แน่นอนว่าเขายังต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ แต่คำว่าไม่มีจุดอ่อนที่สำคัญในที่นี้หมายถึงในบทบาท inverted winger ของเขา เขาไม่มีจุดบกพร่องที่ชัดเจนให้คู่แข่งโจมตีได้ง่ายๆ เหมือนดาวรุ่งคนอื่น
อ๋อ
เขาไม่ได้เลี้ยงบอลติดๆขัดๆ ไม่ได้จ่ายบอลเสียบ่อย แล้วก็เข้าใจเกมรับในระดับที่น่าพอใจแล้ว ซึ่งสำหรับผู้เล่นในวัยนี้ถือว่าหายากมากๆจริง ๆ ค่ะ
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วครับ แล้วถ้าดูที่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมล่ะครับ สถิติ100นัดแรกของเขาเป็นยังไงบ้าง เมื่อเทียบกับคนอื่น
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ ใน 100 นัดแรกกับสโมสร ยาเมายิงไป 22 ประตู แต่ทำไปถึง 27 แอสซิสต์ซึ่งมันบอกชัดเลยว่าเขาคือตัวสร้างสรรค์เกมหรือ creator เป็นหลัก
ๆ เน้นจ่ายมากกว่ายิง
ใช่ค่ะ เทียบกับเอสเตเบลที่ข้อมูลคาดการณ์100 นัดแรกจะอยู่ที่ 32 ประตู 16 แอสซิสต์คือเน้นทำประตูมากกว่า หรือถ้าจะเทียบกับตำนานอย่างเมสซี่ใน100 นัดแรกนะ ยิ่งน่าทึ่ง เมสซี่ยิงไป 41 ประตู 14 แอสซิสต์เลยทีเดียว
ตัวเลขน่าสนใจมากครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญ โอกาสในการคว้าบัลลงดอร์ของเขาล่ะครับ
สูงที่สุดในกลุ่มนี้แบบทิ้งห่างเลยค่ะ อยู่ที่ 9.6 เต็ม 10 และนี่คือจุดที่เราต้องนำอีกเครื่องมือหนึ่งของบทวิเคราะห์เข้ามาใช้ นั่นก็คือแบบจำลองการคาดการณ์บัลลงดอร์หรือ Ballon d'Or Predictive Model
BOPM
ใช่ค่ะ ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลกับยาเมามากที่สุดในตอนนี้คือ Senior Milestone Achievement หรือการบรรลุความสำเร็จครั้งสำคัญในระดับอาชีพไปแล้ว
ซึ่งก็คือการที่เขาพาสเปนคว้าแชมป์ยูโร 2024 นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ บทวิเคราะห์เรียกสิ่งนี้ว่าการเร่งเรื่องราวหรือ narrative acceleration มันคือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนสถานะจากดาวรุ่งพุ่งแรงให้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกในชั่วค่ำคืนเลย
อ๋อ
การคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์กับทีมชาติตั้งแต่อายุ 17 ปี มันเป็นเรื่องราวที่ทรงพลัง แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมในสื่อมหาศาล ซึ่งมีผลต่อการโหวตบัลลงดอร์แบบปฏิเสธไม่ได้เลย
น่าสนใจมากครับ การเร่งเรื่องราวนี่ มันเหมือนกับตอนที่เอ็มบัปเป้คว้าแชมป์โลกปี 2018 ตอนเป็นวัยรุ่นเลยใช่ไหมฮะ ที่ทำให้เขากลายเป็นไอคอนระดับโลกทันที
เป็นตัวอย่างที่เป๊ะเลยค่ะ คือแบบเดียวกันเลย แต่ความเสี่ยงเดียวของยาเมาที่รายงานเขากังวล ก็คือเรื่องการจัดการภาระร่างกายหรือ load management การลงเล่นหนักขนาดนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย มันก็น่าเป็นห่วงในระยะยาวเหมือนกัน
จริงครับ ขนาดฟรังโก มัสตันตูโอโนคู่แข่งโดยตรงยังให้สัมภาษณ์ยอมรับเลยว่า ตอนนี้ยามาเก่งกว่าผม ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำสถานะของเขาได้ดี พูดถึงมัสตันตูโอโนแล้วก็น่าสนใจที่จะข้ามฝั่งไปที่มาดริดเลยนะฮะ กับฟรังโก มัสตันตูโอโนที่เรอัลมาดริดทุ่มเงินมหาศาลถึง 45 ล้านยูโร เพื่อดึงตัวมา
ค่ะ และนี่คือจุดที่อีกปัจจัยหนึ่งในโมเดล BOPM จะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือ Institutional Gravity Score หรือ IGS ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แรงดึงดูดของสถาบัน หมายความว่าแค่การได้เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดก็เหมือนได้คะแนนบาลองดอร์ไปตุนไว้ในกระเป๋าแล้วเหรอครับ ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้ลงเล่นเลยด้วยซ้ำมันฟังดูเหมือนเกมนี้มันเอ็นเอียงไปทางสโมสรใหญ่ ๆ เลยนะฮะ
ว่ากันตามตรง มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ บทวิเคราะห์ให้ค่า IGS ของ Real Madrid กับบาร์เซโลนาไว้ที่ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ
โอ้โห
ลงดอได้มากกว่าสโมสรอื่น การที่มัสตันตูโอโนย้ายไปมาดริด มันคือการได้แต้มต่อมหาศาลในเกมระยะยาวนี้ไปโดยปริยายเลยค่ะ
เข้าใจเลยว่าทำไมมาดริดถึงยอมจ่ายแพงขนาดนั้น มันคือการลงทุนเชิงกลยุทธ์จริง ๆ แล้วโปรไฟล์ของมัสตันตูโอโนเองล่ะครับ เขามีดีอะไร
เขาเป็นผู้เล่นเท้าซ้ายที่มีความหลากหลายสูงมาก เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุก ปีก แล้วก็ตำแหน่งที่คลาสสิกของอาร์เจนตินาที่เรียกว่าเอนกันเช่
เอ็นกันเช่
ใช่ค่ะ playmaker ตัวกลางหมายเลข 10 แท้ๆ ซึ่งหาได้ยากมากในฟุตบอลสมัยใหม่ จุดเด่นของเขาคือการยิงไกลที่หนักหน่วง แล้วก็ลูกฟรีคิกที่อันตรายมาก เขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้ทำประตูอายุน้อยสุดอันดับ 4 ของมาดริดในลาลิก้าไปแล้วด้วยนะ
ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคู่แข่งโดยตรงของยาเมาในระยะยาวเลยนะครับ รายงานประเมินโอกาสคว้าบัลลงดอร์ของเขาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สูงถึง 8.4 เต็ม 10 เลยค่ะ ถูกมองว่าเป็นมวยถูกคู่ที่จะชิงบัลลังก์กับยาเมาไปอีก 10-15 ปีข้างหน้า โดยเฉพาะถ้าเขาสามารถยึดตำแหน่ง Playmaker ตัวกลางได้สำเร็จ ซึ่งบทวิเคราะห์เรียกว่ามีค่า Peak Role Influence หรือ PRI สูงมาก
อิทธิพลต่อเกมในตำแหน่งสูงสุด
ใช่ค่ะ และนั่นจะทำให้เขามีโอกาสคว้ารางวัลส่วนตัวได้ง่ายขึ้นไปอีก
เรามีผู้เล่นจากสองยักษ์ใหญ่ของสเปนแล้ว น่าสนใจที่จะเทียบกับอีกคนจากอเมริกาใต้ ที่กำลังจะข้ามฟากมาเจอกับความท้าทายที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงในพรีเมียร์ลีก เอสเตวาวิลเลียนที่เชลซีครับ
ใช่ค่ะ เอสเตเบลหรือเมซิงโยที่หลายคนเรียกกัน เขาได้รับการจัดอันดับเป็นดาวรุ่งอันดับ 2 ของโลกจาก list NXGN 2025 เลยนะ ซึ่งก็ไม่ธรรมดา แต่โปรไฟล์ของเขาน่าสนใจมาก รายงานนิยามสไตล์การเล่นของเขาว่าเป็น control dribbler not a chaos merchant
นักเลี้ยงบอลที่มีการควบคุมไม่ใช่พ่อค้าแห่งความโกลาหล ชอบคำนี้จังครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
มันหมายถึงการเลี้ยงบอลของเขามีเป้าหมายทางแท็กติกที่ชัดเจนมากค่ะ ไม่ใช่การเลี้ยงตะลุยไปเรื่อยๆ เพื่อโชว์ทักษะเฉยๆ สถิติเลี้ยงบอลสำเร็จ 3.7 ครั้งต่อ 90 นาทีของเขาเนี่ยสูงมากนะ แล้วทุกครั้งที่เขาไปกับบอลมันคือการเลี้ยงเพื่อทำลายโครงสร้างเกมรับคู่แข่ง เพื่อเปิดพื้นที่หรือสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม ไม่ใช่เลี้ยงไปแล้วจบที่ตัวเอง
แล้วในระบบของเชลซีที่ค่อนข้างจะ วุ่นวายหน่อยๆ เขาจะถูกใช้งานในบทบาทไหนครับ
เขาถูกวางตัวเป็น inverted playmaker จากฝั่งขวาค่ะ ที่จะตัดเข้าในเพื่อสร้างสามเหลี่ยมเกมรุกกับโคพอลเมอร์แล้วก็กองหน้าตัวเป้า แต่ในขณะเดียวกันด้วยความเร็วจัดจ้านของเขา ในจังหวะโต้กลับ เขาก็จะเปลี่ยนบทบาทเป็นดาบดิ่งหรือ vertical dagger ที่พร้อมจะทะลวงแนวรับคู่แข่งได้ทันที
ฟังดูมีศักยภาพสูงมากแต่โอกาสคว้าบัลลงดอร์ของเขาอยู่ที่ 7.510 ซึ่งน้อยกว่า 2 คนแรกพอสมควร อะไรคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของเขาครับ
คำตอบอยู่ในค่า IGS เลยค่ะ ความไม่แน่นอนของสโมสรเชลซีในตอนนี้ทำให้ค่า IGS ของเขาต่ำกว่าคู่แข่งจากสเปนอย่างเห็นได้ชัดเลย ความสำเร็จในอนาคตของเขาก็เลยผูกติดอยู่กับว่าเชลซีจะสามารถกลับไปยิ่งใหญ่ เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและคว้าแชมป์ได้อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่คาดเดายากมาก
ใช่ค่ะ ยากมากตอนนี้ ไม่นับรวมความท้าทายในการปรับตัวเข้ากับความหนักหน่วงทางกายภาพของพรีเมียร์ลีกที่เป็นเหมือนสุสานของดาวรุ่งอเมริกาใต้มานักต่อนักแล้ว
ครับ ความเสี่ยงของเอสเตวาลคือสภาพแวดล้อมของสโมสร แต่ผู้เล่นคนสุดท้ายในลิสต์ของเราเลนาร์ดคาวจากไบเยิร์นมิวนิกดูเหมือนจะเจอกับความเสี่ยงที่พื้นฐานกว่านั้นอีก คือการก้าวข้ามจากระดับเยาวชนสู่ทีมชุดใหญ่
ถูกต้องค่ะ คาวคือผู้เล่นที่มีค่า SRI ต่ำที่สุดในกลุ่มนี้ 25 แต่ในขณะเดียวกัน เพดานศักยภาพของเขาก็อาจจะสูงที่สุดก็ได้นะ ถ้าเราดูแค่ตัวเลขดิบๆ สถิติในทีม U17 ของบาเยิร์นที่ยิง 27 ประตู 11 แอสซิสต์จากแค่ 18 นัด มันเป็นตัวเลขระดับปรากฏการณ์เลยค่ะ
โอ้โห
มันคือสิ่งที่ทำให้คนตื่นเต้น
แต่สถิตินั้นก็ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรในระดับสูงสุดใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่รายงานเรียกว่าความเสี่ยงในการเปลี่ยนผ่านหรือ transition risk หรือเปล่าฮะ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดที่เขากำลังเจออยู่ การแปลงฟอร์มอันร้อนแรงจากเกมที่เจอคู่แข่งรุ่นเดียวกัน มาสู่ความเข้มข้นของการแข่งขันในบุนเดสลีกา ที่ต้องปะทะกับกองหลังตัวใหญ่ ๆ ที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์สูงกว่ามากแบบสม่ำเสมอ คือความท้าทายที่แท้จริง
แต่เขาก็เริ่มได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาลงเล่นไปแล้ว 9 นัด ยิงได้ 2 ประตู แล้วก็ทำสถิติเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดของสโมสรในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมาก แต่เส้นทางสู่บัลลงดอร์ของเขายังถือว่าไกลที่สุดในกลุ่มนี้ บทวิเคราะห์ให้โอกาสไว้ที่ 6.1 เต็ม 10 เพราะมันยังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามว่า เขาจะก้าวข้ามผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ไปได้สำเร็จไหม
โอเคครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันไปครบทั้ง 4 คนแล้ว ถ้าให้สรุปการจัดอันดับตามบทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์นี้ ผลจะออกมาเป็นยังไงครับ
รายงานสรุปอันดับไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ อันดับหนึ่งคือยาเมา เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในปัจจุบันอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง และมีโอกาสคว้าบัลลงดอร์สูงสุดจากความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้แล้ว
ตามมาด้วยอันดับ 2 คือมัสตันตูโอโนชินะครับ ซึ่งถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่มีศักยภาพสูงสุดในระยะยาว ด้วยโปรไฟล์ทางเทคนิคที่ครบเครื่อง และที่สำคัญคือแรงสนับสนุนจากสโมสรอย่างเรอัลมาดริดที่มีค่า IGS เต็ม 10
ถูกต้องค่ะ อันดับ 3 คือเอสเตเวาที่มีเพดานทางเทคนิคสูงลิบ แต่ก็มีความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของสโมสรเชลซีเป็นตัวแปรสำคัญ และอันดับ 4 ก็คือคาลผู้มีศักยภาพดิบมหาศาล แต่ก็มีความเสี่ยงในการก้าวข้ามผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านสูงที่สุดเช่นกัน
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดจากข้อมูลที่เราคุยกันมานะฮะ ลามินยาเมาคือผู้นำกลุ่มในตอนนี้อย่างชัดเจนจริง ๆ โดยความสำเร็จที่ก้าวกระโดดไปแล้ว แต่การพัฒนาของมัสตันตูโอโน ภายใต้เครื่องจักรอย่างเรอัลมาดริดคือสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในระยะยาว
อืม
ส่วนเอสเตเวกากับบททดสอบในพรีเมียร์ลีกและคาวกับการพิสูจน์ตัวเองจากระดับเยาวชน ก็เป็นอีกสองเรื่องราวที่น่าติดตามไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ แต่มันมีมุมมองทิ้งท้ายที่น่าขบคิดจากรายงานนี้นะคะ บทวิเคราะห์ทั้งหมดชี้ไปที่ยาเมาในวันนี้ แต่เส้นทางสู่บัลลงดอร์นั้น ยาวไกลและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งอาการบาดเจ็บ ฟอร์มตก หรือความกดดันมหาศาล
ครับ
คำถามที่สำคัญจริง ๆ ในอีกทศวรรษข้างหน้า อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของการจัดการ สโมสรไหนมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อพัฒนาพรสวรรค์เหล่านี้ แต่เพื่อรักษาพวกเขาไว้ในระยะยาว ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ นั่นอาจจะเป็นปัจจัยตัดสินที่แท้จริงในท้ายที่สุด ว่าใครจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้นานที่สุดค่ะ